ยอดค่าไฟลดลงเยอะเลย
ค่าไฟลดลงครึ่งหนึ่งอะครับ
ใช่
อืม
นะครับถือว่าประหยัดครับทั้งหมดประหยัดประหยัดจริงๆประหยัดหมายความว่ายังไงก็คือเราแบ่งไฟออกมาเป็น
ใช่ครับ
2 แบบนะครับก็คือ TOU TOU ก็คือหมายถึงว่ากลางวัน
อืม
กลางวันกลางคืน
กลางวันนี่ค่าไฟแพงกลางคืนถูก
กลางวันแพงกลางคืน จะถูก ฉะนั้นผมก็เอาช่วงเวลาของประมาณสมมุติว่า4โมง5โมงเริ่มหมดแล้ว
อ่าใช่
ผมก็จะตั้งเวลาให้มันปุ๊บเนี่ยมันก็จ่ายสมมติไฟฟ้าหมด
อืม
ตอนช่วง
ครับ
แดดหมดนะครับ มัน
อ่า
ครับ
ก็จะเอาจาก ตัว
จากแบตเตอรี่
ของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
มาจ่าย
ไปใช้จนถึง4ทุ่มพอ 4 ทุ่มนี่บางทีมันเป็นช่วงเวลาที่ค่าไฟ
ถึง 4 ทุ่ม TOU แล้วอ่า
ลดลง
ครับผม
ก็ใช้เป็นระบบนี้โอ้โหค่าไฟลดลงเยอะเลยนะครับ
อืม ใช่
ครับ
แน่นอนที่สุดเลยเนี่ยวันนี้ก็ติดตั้งให้ดูเลยว่ามันติดตั้งได้ยากขนาดไหนเมื่อกี้ไปเห็นดูเมื่อกี้แล้วนะครับ
อันนี้ต่ออย่างเฮาอยากจะใส่ต่ออ่อนนี่
อ่า
ครับ
ว่าติดยังไงนะครับอันนี้ที่ติดที่บ้านผม
ใช่ ครับ
แต่แบตมันง่ายไงเหมือนต้องใส่เส้นใหญ่ละ
เลยนะไปทดสอบดูไปดูกันว่ามันติดยังไงครับ
ใส่เส้นน้อยเดียวเนาะ สายเต้าสายแดงเลยอ่ะ ฮะสายแบตเส้นน้อยเดียว มันเป็นไฮโวลต์
ขอบคุณครับ
นี่ไหมครับ
ง่ายจริงๆง่ายมากเลย
ง่ายมากเลยไม่ต้องต่อสายเลย
ง่าย